ไมค์พิรัชต์ร่วม MV แซ่บกับพีพีกฤษฏ์ปรับลุคใหม่โดนใจมัมมี่ สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมรายละเอียดในคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมเพลงใหม่มาเรียบร้อยแล้วสำหรับพีพีกฤษฏ์อำนวยเดชกรอีกหนึ่งคนของวงการบันเทิงที่ได้เข้าชิงคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 19 สาขานักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยมโดยเพลงนี้ชื่อว่าลังเลที่ได้พระเอกรุ่นพี่สุดหล่ออย่างไมค์พิรัชต์มาร่วมงานด้วยในลุคใหม่ที่ต้องกรี๊ดกันเลยทีเดียวก็ว่าได้ซึ่งกระแสตอบรับดีมากสำหรับเพลง Fireboy ซิงเกิลร้อนแรงล่าสุดจากพีพีกฤษฏ์เพลงแรกในนามของพีพีกฤษฏ์เอนเตอร์เทนเมนต์จนสร้างเซอร์ไพรส์ทำให้ Fireboy ฮอตติดทุก top chart สำหรับล่าสุดพีพีกฤษฏ์ก็กลับมาพร้อมกับปล่อยซิงเกิลใหม่ในชื่อเพลงลังเลเป็นเพลงของคนแอบชอบที่เก็บอาการไม่เก่งหลบตาไม่เป็นอยากจะบอกรักแต่ก็ไม่กล้าแต่ถ้าบอกช้ากว่านี้ก็กลัวจะไม่ทันซึ่งพีพีกฤษฏ์มาในลุคใหม่และท่าเต้นที่สุดดิ้วมากที่สุดที่ทำเอาแฟนๆและเหล่ามัมมี่ทั้งหลายใจละลายกันไปตามๆกันเลยทีเดียวก็ว่าได้เพลงลังเลได้แอมอัจฉริยาตูนไพบูลย์นักแต่งเพลงและโปรดิวเซอร์ระดับแถวหน้ามาร่วมถ่ายทอดความรู้สึกของตนและคนแอบรักที่ไม่รู้จักจังหวะเอาเสียเลยแอมมองพีพีว่าภายนอกอาจจะเป็นคนที่ดูมั่นใจแต่คนที่มั่นใจขนาดไหนก็น่าจะมีมุมที่ขี้อายกันบ้างโดยเพลงนี้ได้โอบล้อมด้วยเสียงร้องของพีพีด้วย sound ของป๊อปชวนฝันและ move ไปกับ groove ชวนขยับซึ่งเป็นเพลงที่พีพีไม่เคยมีมาก่อนเลยซึ่งในมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ก๋วยเตี๋ยวจตุพงษ์รุ่งเรืองเดชาพัฒน์ผู้กำกับมากฝีมือจะพาทุกคนไปร่วมทำภารกิจและฟินไปกับโมเมนต์สุดพิเศษโดยมีไมค์พิรัชต์มารับบทเป็นภัณฑารักษ์เจ้าหน้าที่ดูแลพิพิธภัณฑ์และได้วางแผนร่วมกับพีพีที่จะเอาสมบัติของครอบครัวตัวเองคืนกลับมาซึ่งพีพีก็ได้เปิดใจอีกว่าเพลงลังเลก็จะเป็นเพลงแนว feel ของคนตกหลุมรักแอบชอบซึ่งพีพีเองก็ไม่เคยเป็นเพราะพีพีไม่เคยมีความรักไม่เคยมีใครเข้ามาเลยเพราะเราเข้าหาเขาตลอดเราแสดงออกตลอดในเพลงลังเลตรงเนื้อเพลงท่อนที่พีพีชอบที่สุดก็คืออยากหลบตาก็กลัวเสียเวลาที่มองเธอท่อนนี้เป็นเหมือนคำคมประจำวันเดี๋ยวฟังเอาแล้วก็ไปใส่ในแคปชั่นนั่นเองสำหรับการทำงานเพลงนี้ที่ผ่านมาของพีพีได้บอกเลยว่าพูดตรงๆว่าเพลงนี้มันมีความยากความง่ายแตกต่างกันไปอย่างเพลงนี้อาจจะยากตรงที่เรายังไม่เคยทำเพลงแบบ groove มาก่อนปกติก็จะเป็นช้ากว่านี้หรือเป็นอีกแบบหนึ่งไปเลยตอนนี้เข้าห้องอัดก็รู้สึกว่ายากเหมือนกันนะครับผมเพราะจะมี Detail พวกเสียงหลบอะไรเล็กๆน้อยๆแต่สุดท้ายก็ผ่านไปได้ด้วยดี ก็อยากจะฝากให้ทุกคนได้ฟังเพลงลังเลกันเยอะๆที่สำคัญอย่าลืมดู MV เพราะมีพี่ไมค์มาเล่นใน MV นี้อีกด้วยเตรียมฝึกร้องฝึกเต้นเพลงลังเลแล้วมาโพสต์มาอวดกันนะครับ